วางแถบเยอะๆวางแถบเยอะๆแถบรัวๆเลยแถบรัวๆ หินมีคนตีอยู่เหรอ safety เลยซูดวนดวนดวน
ห้าตัวครับ
หลุดดวนดวนดวน โอ้โหเยอะนี่หว่า
โดนตีเยอะครับหลุดเยอะครับ
โอ้โหเพิ่งเห็นว่าเยอะในหินเยอะมากเลยครับ
ครับหลุดเยอะครับ ทั้งไนท์ทั้งมองเลยครับ
เยอะมากเป็น10ไม่รู้ว่าหลุดไปเยอะขนาดนี้จริงๆไม่รู้นะเนี่ย safety ไว้ ไม่รู้ว่าหลุดเยอะนะเนี่ย ไปเคลียร์ด่วนครับผมด่วน3 นาที โอเคเคลียร์ไป safety รัวๆ safety ไม่ได้ safety ยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์
แม็กเข้าครับแม็กเข้าตัวหนึ่ง
ปล่อยคือตอนนี้เอา คือตอนนี้เคลียร์หินให้ได้ เก็บเสกด้วยเก็บเสกด้วย คือเก็บเสกด้วยมันมีแลนอยู่เราทำอะไรมันไม่ได้เนี่ยเสกตัวเนี้ย ขอ AB หน่อยจ้ะ
หายหมดครับ
หายหมดป้องกันเลยวางแถบยาวๆป้องกันไว้
ตัวหนึ่งครับไหนหลุดตัวหนึ่ง
วางแถบยาวๆป้องกันไว้ เข้ามาเยอะแล้วในห้องหิน
มองครับมองหลุด
กดธงเข้ามากดธงเข้ามากดธงเข้ามา
ไหนเข้ามาครับไหน
วางแถบไปเลยรัวๆตอนนี้ป่วนอะไรได้ป่วนไปเลย นั่นแหละนาที20 วิ ป่วนอะไรได้ป่วนไปเลยตอนนี้หลุดเยอะมาก safety มีเปล่า safety หินหน่อยโอเคดีมาก
มองมาต่อย
โอเคต่อยอยู่ safety ไว้ safety ไว้วิสาดก็ได้พีก็ได้ช่วยๆกัน โอ้เยอะว่ะ
เยอะครับเยอะมาก
safety ไว้ safety ตัวเองด้วยนะอย่าลืม หินเยอะครับผม safety หินไว้ safety หินไว้เจอเสกต่อยเสกก่อน safety หินไว้ครับผมอย่าแซงนะฮะ safety หินไว้ เยอะว่ะเยอะมาก เก็บไปทีละตัวสองตัวอย่าลืมปั๊มด้วยนะ เพราะว่ามันโบกันอยู่ ใจเย็นใจเย็น safety ไปเรื่อยๆ มองมาต่อยเรื่อยๆครับผม safety ไปเรื่อยๆ Safety ไป safety ไปป่วนอะไรได้ป่วนไปครับตอนนี้ อีก10 วิครับผมสู้ๆ โอ้โหไม่ทัน 5 วิเอง หน้าบ้านมันอ่ะเท่าเอาลุยเข้าแล้ว ไอ dispel รัวๆเลยนะโดยพอมองอ่ะ เยอะเยอะเยอะ เล่นเสกก่อนเจอเสกเล่นเสกก่อน หลุดก็หลุดปล่อยหลุดไปไม่ต้องตามมาก UB ก็มาเว้ย เอาเข้ามาเข้ามาโอ้โหบวกกันสนั่นเลยว่า ไลนิ่งหายเกือบหมดแล้วเหลือแต่ UB อ๋อพันกันเหรอ เฮ้ยพันกับ UB เนี่ยนะ เอาเอ้ยเอา ไลนิ่งอยู่ขวาล่างพวก UB อยู่ขวาบน สนั่นบ้านครับผม ไม่ได้ไลฟ์นะปกติไม่ได้ไลฟ์อยู่แล้ว อัดแล้วกลับไปได้แล้ว <laughs> มันไม่เอาบ้านนี้หรอกจริง UB ไปนากานู่นจริงๆเฮ้ยลืมมาบูมาอีกแล้ว เอาเสกก่อนนะตัวอื่นไว้ว่ากัน นั่นแหละดีเอ้ยต่อยไม่โดน ไม่ตายด้วย ต่อยเสกมันไม่ตายว่ะโหดจริงๆ เร็วล้วงไปล้วงไป ระวังเนี่ยเห็นนะเห็นเสกว่ะเสกมันมา dispel นะเออ เร็ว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 เยอะเยอะเยอะถ้าเคลียร์ได้ก็จบ หลุดไปเยอะเปล่า โอเคไม่เป็นไร ไอคอย dispel พวกมองไอ อ๋อมันกองอยู่ขวาล่างมาเอามาเอามาเอา เอาเซก่อนเอาเซก่อนเอาเซก่อน เข้าไปล้วงเลยเข้าไปล้วงเอาเซก่อน เออเอาเสกก่อนไปล้วงเอาเสก เออนั่นแหละเอาเสกถ้าเสกตายทุกอย่างง่ายขึ้น ปล่อยมันหลุดไปบ้างก็ได้ไม่ต้องรีบ พกยาเขียวพกยาเขียว นั่นแหละ dispel รัวๆ dispel รัวๆมันต่อยใครวะน้า ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเราไล่มันได้หมดละมันยังไม่ทันหลุดไปไหนเลย โอ้ใบเต็มเลยเฮ้ย พวกเราใบกันเต็มเลย เสกเสกเสกเอาเลยต่อยไป เรียบร้อยไม่รู้หลุดไปเยอะขนาดไหนนะ อ่ะตามเข้าไปบ้างไม่ต้องตามเยอะตามไปบ้าง หมดว่าหมดว่า โอเคโอเคหน้าบ้านเล่นต่อไปครับในห้องหินโอเคไม่มีปัญหา โอเคไม่เป็นไรต่อยตายหมดไม่ต้องห่วงมีมองอยู่ เหลือ2โอเคไม่เป็นไรเล่นหน้าบ้านต่อไป ออกไปแล้วออกไปแล้วกดบีวิงออกไปแล้วน่าจะไม่เอาละ ออกไปแล้วเนี่ยอ๋อยังอยู่เหรออาชูไปอาชูไป โอเคเรียบร้อยวางแถบกลับที่แล้ววางแถบเลยครับขุดไปด้วยนะ วิ่งเข้าไปหินเลยครับผม เฮ้ยนิวโฮปมาครับผม สับหินได้สับหินยังเนี่ยได้สับหินยังเนี่ย <laughs> อ๋อเหรอไม่คันไม่เข้าเลยใช่ไหมเออช่างมัน เปลือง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 โอเคได้บ้านเรียบร้อย โอเคครับผมขอบคุณ